สวัสดีค่ะ ตอนนี้สถาบันเทคโนโลยีการออกแบบ DETI มีหลักสูตรสำหรับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD โดยมีเนื้อหาหลักสูตรที่มีการประยุกต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานจริง หลักสูตรนี้มีชื่อว่า AutoCAD ทู ดี Drawing for Architecture โดยเนื้อหาหลักสูตรเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้เริ่มต้นใช้งาน โดยจะเน้นให้ผู้เรียนเข้าใจถึงพื้นฐานและหลักการใช้งานโปรแกรม รวมไปถึงการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เพื่อใช้สำหรับการเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ โดยตัวหลักสูตรจะนำแบบขออนุญาตการก่อสร้างมาเป็นแบบฝึกหัดและแบบเรียน จึงทำให้ผู้เรียนมองเห็นภาพที่จำเป็นสำหรับการเขียนแบบสถาปัตย์และนำไปประยุกต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของท่านได้ง่ายมากขึ้น โดยเนื้อหาในการเรียนจะประกอบด้วย การสร้างสารบัญแบบ การเขียนแบบงานสถาปัตย์ งานก่อสร้าง งานไฟฟ้า และงานสุขาภิบาล รวมถึงการเขียนแบบรูปด้าน รูปตัด และแบบขยายต่างๆ เป็นต้น สถาบันเทคโนโลยีการออกแบบ DTI เป็นศูนย์อบรม Authorized Training Center ที่ได้รับการรับรองจาก Autodesk ดังนั้นหลังจบหลักสูตร ผู้เรียนจะได้รับใบ certificate อิเล็กทรอนิกส์จาก Autodesk ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์อีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังวิดีโอ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง เจ็ดสี่สี่ เจ็ดแปดสองเจ็ด ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ